มากที่มางานเข้าสู่ปีที่หกของเมาท์ซี่นะคะ ก็ขอให้ พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนมีเงินเดือนเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ขายดีๆทุกคนติดตามตลอดไปนะคะ แพงก็มีหนึ่งเพลงเพลงสุดท้ายในวันนี้ที่แพงจะมาร้อง เป็นเพลงจากอัลบั้มแรกของแพงนะคะ เมื่อสี่ปีที่แล้ว เราจะคัดเลือกแต่เพลงที่มีคนรู้จักก่อนค่ะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเพลงใหม่คนจะงงๆนะคะ เป็นเพลงช้าแล้วก็แพงเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้อาจจะเคยได้ยินเพลงนี้ใครที่เคยได้ยินก็ช่วยแพงร้องได้ไหม โอเคมาช่วยร้องเพลงนี้สำหรับเพลงนี้ค่ะเหงาแทนกันดูไหม อยากดูมือทุกคนได้ไหม ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ข้างบนค่ะชูมือด้วยได้นะคะเออเออ ขอบคุณพี่ๆศิลปินมากเลยค่ะขอบคุณมาก ช่วยนะ เหงาเป็นไงก็เพิ่งรู้เมื่อตอนโดนเธอทิ้ง ไปไม่เป็นจริงๆนะเรา อาการไม่น่าไว้ใจ คิดจะลืมคนใจร้ายแต่มันก็ไม่หายวันทั้งวันก็ยังวุ่นวายลืมเธอไม่ได้สักที เธอบอกให้ทำใจ อีกเดียวก็เริ่มชิน คนช้ำที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เจอกันอย่างฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝัน พาถึงเธอทุกวัน เจ็บนั้นไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำอย่างฉัน มันเหงาแทนกันดูไหม รูปที่เราเคยถ่ายไว้ใส่กล่องโยนมันทิ้ง ลืมนะลืมจนลืมทุกสิ่ง แต่มันก็ยังเสียดายช่วยหน่อยเธอบอกให้ เอาละใกล้ฮุกละ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เจอ การฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝัน เพ้อถึงเธอทุกวันทุกวันเจ็บนั้นไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บเมื่อฉันยังฉัน ไม่เหงาแทนกันดูไหม ไม่ได้ยิน ไม่มาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บเมื่อฉันฉัน ไม่เหงาแทนกันดูไหม น่ารักมากๆนะคะ ยังซึมจนเช้ายังสั่งฝันฉัน ช่วยเหงาแทนกัน ได้ไหม ขอบคุณมากค่ะวันนี้เพนได้มีโอกาสร้องแค่สองเพลงนะคะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง
โอ้โห อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งครั้งหน่อยเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นะครับมาพบอีกหนึ่งสาวของเราด้วยนะครับในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับมาพบกับเพื่อนๆของเราด้วย
ค่ะ น่ารักค่ะเจอแฟนๆเจอน้องๆที่กำลังสอบแล้วก็จะได้มอบความสุขให้
ครับ ใครบอกกำลังสอบครับโดดเรียนมาฮะ
อ๋อเหรอ สอบเสร็จ
<laughs> สอบเสร็จสอบเสร็จ
ค่ะดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มางานนี้เจอพี่ๆพี่น้องศิลปินต่างๆที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็แบบมีความสุขได้คุยกันได้อะไรอย่างนี้กันค่ะ
ครับผม อืม ครับ นี่ ครับผมแล้วก็ลงไปถึงด้วยว่าตอนนี้ในเรื่องของผลงานต่างๆมากมายเลยนะครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้แพงก็ มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงนิสัยไม่ดีนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสร้องไปก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยฟังเพลงใหม่ของพะแพงชื่อเพลงนิสัยไม่ดีนะคะไปดูใน
ครับ
YouTube หรือว่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ได้สามารถดาวน์โหลดไปที่นั่นแล้วก็ขอฝากในเรื่องของการดาวน์โหลดของจริงแล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ด้วยแล้วกันนะคะ
อืม ครับผมของปลอมอย่าไปใช้ครับไม่ดีนะครับขายขี้หน้าเขาครับ <laughs> ของแท้ดีกว่านะฮะรู้ไปถึงครับอีกสักรอบแล้วกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้กับทางเมาซี่ได้ฟังแบบชัดๆเลยนะฝากอวยพรอีกสักหนึ่งรอบด้วยกันนะครับให้กับนิตยสารเมาซี่ครับ
ใช่ ค่ะ ขอให้เมาซี่อยู่ อยู่ต่อไปประเทศไทยไปสิบสิบปียี่สิบปีแล้วก็มีประชาชนแล้วก็วัยรุ่นเยาวชนติดตามผลงานตลอดแล้วก็แพงก็เป็นคนหนึ่งถ้ามีอะไรเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ ครับผมโอเค
ขอให้มีความสุขมากๆขอให้พี่ทีมงานมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับโอเคครับช่วงนี้ขอบคุณมากๆเลยขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ั บ โอเคนะฮะ